พระพุทธเจ้าตรัสสอน ธรรมจาริงสุขังเสนติ การประพฤติธรรม ย่อมนำความสุขมาให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีเหตุมีผล เราต้องการความสุข ต้องการความพ้นทุกข์ ก็ต้องมีเหตุ การที่สุขหรือความพ้นทุกข์ปรากฏขึ้นมา ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาเปล่าๆ มีเหตุมีผล การประพฤติธรรมทำไมถึงนำความสุขมาให้ ความสุขมีหลายระดับ ความสุขแบบคนทางโลก เขาก็ไปหาความสุข จากรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัส ที่ตัวเองพึงพอใจ ไปหารูปสวยๆดู นะกลิ่นหอมๆรสชาติอาหารที่ถูกปากเรา เป็นคน ก็ได้มีชีวิตไม่มีชีวิต มีวิญญาณครองไม่มีวิญญาณครอง ท่องเที่ยวไป ชมธรรมชาติ ผู้คน นะไปหาความสุขจากภายนอกทั้งสิ้น ก็เรียกความสุขจากกามสุข หรือความสุขจาก ระหว่างเพศชายและเพศหญิง แต่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เหตุใดนำความสุขมาให้ ทำไมถึงมีความสุข คนเหล่านี้หาความสุขจากภายในตัวเอง ไม่ต้องไปหาความสุขจากภายนอก ความสุข จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่เราพึงพอใจเนี่ย สิ่งนี้ไม่เที่ยง เราไปท่องเที่ยวมีความสุข กลับมาถึงบ้านก็เบื่ออีก สักพักก็ไปหาที่เที่ยวใหม่ให้มันเพลินใจ หนุ่มสาวเช่นเดียวกัน ตอนหนุ่มสาวรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามก็พึงพอใจ พออยู่แก่เฒ่าไป นะเริ่มแก่เฒ่าความสวยความหล่อเริ่มหายไป หลายๆคนก็นอกใจกัน ไปหารูปใหม่ๆที่สวยที่หล่อที่พึงพอใจ เพราะสิ่งภายนอกเปลี่ยนแปลงตลอด นะคนก็แสวงหาตลอด รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใหม่ๆมาสนองกิเลสในใจเราตลอดเวลา จะเกิดความร่มเย็นไม่ได้ เพราะสิ่งที่เราออกไปแสวงหามันเปลี่ยนแปลงไปตลอด นะเปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้ตลอด นะคนประพฤติปฏิบัติธรรมเขามีความสุขจากในใจ เพราะทำไม สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจก็คือกิเลส กิเลสพาให้เราเดือดร้อน พาให้เราไปทำบาปกรรม ทำให้เราเกิดความทุกข์ ในใจขึ้นมา เกิดความ ไม่สบายใจ เกิดความทุกข์ใจขึ้นมาเพราะกิเลสของเรา บางครั้งกิเลสของเราก็ออกไปทำร้ายผู้อื่นอีก นะคนที่มีปัญญาจะกลับมาดูจิตใจตัวเองตลอดเวลา เพราะเหตุแห่งทุกข์ ต้นตอมันคือจิตของเราความหลง ความสุขมันปรากฏก็ปรากฏที่ใจของเรา ความทุกข์ที่ปรากฏก็ปรากฏที่ใจของเรา นะคนที่มีปัญญาจะกลับมาดูใจของตัวเองตลอดเวลา สร้างเหตุแห่งความสุข เหตุแห่งความสุขคือเราต้องรู้เท่าทันกิเลสให้มากที่สุด ปล่อยวางกิเลสให้มากที่สุด นะด้วยจากเริ่มต้นคือเริ่มมีสติก่อน ถ้าเราไม่มีสติ ทั้งวันทั้งคืนก็ไปเป็นตามอำนาจแห่งกิเลสนั้น กิเลสปรุงแต่งอะไรเราก็ทำตามไป ไม่ได้รู้ตัว สร้างบาปกรรมขึ้นมาบ้าง สร้างความทุกข์ใจขึ้นมาบ้าง เพราะความหลงอยู่ในใจเราตลอด ผลิตสิ่งใดออกมาก็เป็นผลิตด้วยความหลง มีแต่ความวุ่นวายเดือดร้อนตลอด การที่เรามีสติเป็นจุดเริ่มต้น เพื่อให้เรากลับมาสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ สติก็ต้องมีการฝึกหัด สติเกิดเองไม่ได้ เกิดเองมันก็เป็นสติที่ไม่ได้มีความตั้งมั่นขึ้นมา ไม่เพียงพอจะไปต่อสู้กิเลส นะการฝึกหัดสติอย่างดีก็คือให้มีกรรมฐานประจำใจตลอดเวลา มีสติอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา มีสติคือความระลึก มีสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว สติคือระลึกไม่เผลอไป มีสัมปชัญญะคือมีความรู้ตัวตลอดเวลา มีกรรมฐานประจำใจ จะฝึกหัดได้อย่างดี นะกรรมฐานกับพุทธานุสติก็ได้ อานาปานสติก็ได้ พุทธานุสติก็คือระลึกคำว่าพุทโธ ในใจของเราให้มีความตั้งมั่นขึ้นมา ท่องคำคำเดียวตลอดเวลา พระใหม่เรามาบวชมาประพฤติปฏิบัติให้เราระลึกพุทโธตลอดพุทโธอยู่ในใจของเรา ท่องสบายๆที่ใจ รู้สึกตรงไหนก็ท่องตรงนั้น เราระลึกรู้ที่หน้าอกเราท่ามกลางอกเราก็ท่องพุทโธอยู่ตรงนั้น เรารู้เฉพาะหน้าเราก็ท่องพุทโธเฉพาะหน้ารู้อยู่ตรงแค่ตรงนั้นพอ มีความคิดปรากฏขึ้นมาก็ทิ้งความคิดกลับมาที่คำว่าพุทโธ กลับมาที่ลมหายใจ นะคนที่ดูลมหายใจก็แบบเดียวกัน เพียงเฝ้าสังเกตว่าร่างกายหายใจยังไงหายใจเข้าหายใจออก ไม่ต้องไปบังคับลมเพียงแต่เป็นผู้สังเกต นะทำใจให้สบายและดูลมหายใจตัวเองลมเข้าลมออกมีความคิดแล้วก็ทิ้งความคิดกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกเพียงเท่านี้ ทำการงานระหว่างวันเคลื่อนไหวร่างกาย ทำงานบ้านกวาดวัด นะล้างบาตรขบฉันทุกอิริยาบถมีสติรู้เท่าทัน การเคลื่อนไหวในปัจจุบันของเราจะคู่จะเหยียดจะดื่ม จะรับประทานอาหารจะพูดคุยมีสติอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา เมื่อมีสติอยู่กับปัจจุบันจะไม่เผลอ คิดไปในอดีต ไปในอนาคต นะอยู่ในปัจจุบันเรียกปัจจุบันธรรม นะอยู่ฝึกหัดตลอดเวลาสติจะเริ่มแก่กล้าขึ้น เพราะในหนึ่งขณะจิต ทำได้เพียงเรื่องเดียว ถ้าเรามีคำว่าพุทโธ หรือรู้ลมหายใจอยู่ขณะจิตนั้นเขาจะคิดไปเรื่องอื่นไม่ได้ นะการที่มีความคิดไปเรื่องอื่นหมายความว่าขณะนั้นเราไม่ได้ท่องพุทโธ ขณะนั้นเราเผลอไปไม่รู้ลมหายใจของตัวเอง นะการที่เรามีสติระลึกปัจจุบันตลอดเวลาสติมีความเข้มแข็งมากขึ้น เมื่อมีความคิดปรากฏสติ รับทราบความคิดนั้นก็ดับไปเขาก็กลับมาที่ปัจจุบันที่ตัวเองกำหนดจะเป็นอิริยาบถก็ได้อยู่ที่กรรมฐานใดก็ได้กรรมฐานพุทโธ กรรมฐานลมหายใจก็ได้ อะไรที่ทำแล้วเกิดความเบาสบาย ทำให้สติเราเกิดง่ายเราก็ยึดกรรมฐานนั้นเป็นกรรมฐานประจำใจของเรา ฝึกหัดให้ตลอดเวลา เพียงเท่านี้ความสุขเริ่มปรากฏ ความทุกข์ของคนเกิดจากความคิด แล้วคิดแบบผิดๆคิดแบบไม่เท่าทันคิดแบบ กิเลสนำคิด นะย่อมสร้างความเดือดร้อน เมื่อเรารู้เท่าทันความคิดเราสามารถ ปล่อยวางความทุกข์ได้ระดับหนึ่ง นี่เป็นความ สุข จากความสงบ พอเรารู้เท่าทันความคิดบ่อยๆจิตจะเริ่ม ปรุงแต่งน้อยลงหรือแม้แต่มีการปรุงแต่งเราก็ไม่อยู่ไหลไปในความปรุงแต่งนั้นรู้ว่ามีความคิดก็ปล่อยวางความคิดนั้นเสียกลับมาที่กรรมฐานเกิดเป็นความสงบขึ้นมาเขาเรียกว่า สุขจากความสงบ อันนี้เป็นสุขประเภทแรกคือเราไม่ต้องไปหาสุขจากภายนอก แค่เรากลับมามีสติ นะอยู่กับตัวเอง มีกรรมฐานประจำใจเมื่อจิตเกิดความสงบเราก็มีความสุขขึ้นมาแล้วเป็นความเบากายเบาใจ มีความแช่มชื่นอยู่ในจิตในใจมีความอิ่มมีความว่างอยู่ในใจเป็นความเบาสบายนี่ก็เป็นสุขจากความสงบ สติที่เราฝึกหัด มีลมหายใจมีคำว่าพุทโธต่อเนื่องนะเมื่อความคิดน้อยลงเรามีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานจิตปล่อยวางสิ่งต่างๆออกไป นะมันก็เป็นความสงบขึ้นมา เมื่อสงบบ่อยๆเรียกว่าจิตสร้างฐานแห่งความสงบขึ้นมาเป็นฐานแห่งความรู้ นะเป็นความรู้สึกตัวมีความรู้ขึ้นมาไม่เผลอไปไหนมีอารมณ์เดียวอยู่ที่หน้าจุดจุดนั้นเป็นความรู้เด่นขึ้นมาด้วยความวางเฉยนี่เป็นความตั้งมั่นของจิตเขาเรียกว่าจิตที่มีสมาธิ นี่มีความตั้งมั่นเหนียวแน่นนั่นแน่นหนาไม่ไหลไปตามอารมณ์ เราสามารถอยู่ในความสงบนี้อยู่ในความตั้งมั่นนี้โดยไม่ไหลไปตามอารมณ์ ความวุ่นวายเนี่ยจิตที่มีความสงบนี้ก็พออยู่ นักปฏิบัติถ้าปฏิบัติมาถึงจุดที่จิตมีความสงบร่มเย็นก็พออยู่ไม่เดือดร้อนแม้กิเลสยังไม่หมดจากใจของเราแต่เราก็ไม่เป็นผู้ที่เดือดร้อน นะเพราะสามารถมี การพักผ่อนของจิตได้เมื่อเกิดความวุ่นวายเกิดความทุกข์ใจเราสามารถปล่อยวางหลบเข้ามาในความสงบนี้ชั่วขณะหนึ่ง นะแต่ความสงบนี้ก็ยังสิ่งที่ไม่เที่ยงอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำลายกิเลสความหลงในใจของเราเป็นแค่หยุดพักกดข่มเอาไว้อยู่ นะกิเลสยังไม่ได้ทำงานพอหยุดไปด้วยอำนาจแห่งสมาธินั้น นะเป็นความว่างเป็นความเบาเกิดผู้รู้เด่นขึ้นมาเราอยู่ในความรู้นั้นแต่กิเลสไม่ได้ถูกทำลายเป็นการพักจิตชั่วคราวกิเลสหยุดทำงานชั่วคราวเมื่อเราถอนจากสมาธินั้นแล้วกิเลสก็ทำงานใหม่ คนที่ไม่มีปัญญาเป็นแค่ระดับสมาธิก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมาใหม่ ยกเว้นคนที่ชำนาญในสมาธิอยู่ในสมาธิตลอด นะก็สามารถกดข่มไว้แต่ว่ากิเลสก็ไม่หมด วันหนึ่งสมาธิเสื่อมหรือไม่ได้เข้าอยู่ในสมาธินั้น ก็หลงไปตามอำนาจแห่งกิเลสเช่นเดิม เลยต้องใช้จิตที่มีสมาธินี้มาค้นคว้าทางด้านปัญญาต่อ ว่าปัญญาคือความเห็นจริง รู้จริง เราจะรู้อะไร สิ่งที่พาเราหลงสิ่งที่พาเราทุกข์คือรูปนามกายใจของตัวเอง ที่เรามาหลงเวียนตายเวียนเกิดหลงทุกข์ก็เพราะหลงความยึดมั่นถือมั่นของเรา หลงมายึดมั่นถือมั่น ในรูปกายของเรายึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้จะเป็นของที่เที่ยงแท้สวยสดงดงามดีงามอยู่กับเราตลอดไปไม่เข้าใจความเป็นจริงของรูปร่างกายนี้ รูปร่างกายนี้เกิดขึ้นมาแล้ว นะสิ่งที่ตามมาก็คือตั้งอยู่ขณะหนึ่งที่สุดแล้วก็คือแตกดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาร่างกายนี้ไม่ใช่เป็นของเราตลอด เราอาศัยร่างนี้เพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง วันหนึ่งก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเดิมเขา เขาเกิดมาจากดินน้ำไฟลมรวมตัวกันชั่วคราววันหนึ่งก็เป็นลมน้ำไฟลมนี้แตกสลายไป เรามาอาศัยร่างนี้เพียงชั่วคราวทุกสิ่งทุกอย่างคืออนิจจัง แม้แต่ ในส่วนนามธรรม นะความสัญญาอารมณ์ความสุขความทุกข์ความปรุงแต่งที่ปรากฏขึ้นมา มันก็เป็นแค่สิ่งชั่วคราวเกิดมาตั้งอยู่ขณะหนึ่งแล้วก็ดับไป จิตหลงดวงนี้ก็เป็นหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นจริงเป็นจัง หลงตะคุบเงาตลอดเวลา นะมันก็เป็นสิ่งที่จิตดวงนี้ต้องเข้าไปศึกษาเห็นความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้ที่วุ่นวายเรื่องทั้งหมดก็คือจิตหลงดวงนี้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นเอง จิตไปหลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงตลอดเวลาเป็นการหลงอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นจิตที่เข้าใจความเป็นจริงปัญญาจะเข้าไปคลี่คลายค่อยๆปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ออกจากใจเป็นความสุขบรมสุขการที่เราปล่อยวางไปแต่ละขณะความทุกข์ก็ดับไปและเป็นความตั้งมั่นขึ้นมาเป็นความสุขขณะหนึ่งขึ้นมา จนวันหนึ่งจิตเข้าใจโดยท่องแท้ปล่อยวางรูปนามกายใจนี้โดยสิ้นเชิงนั่นคือบรมสุขเพราะว่าทุกข์จะไม่ได้ปรากฏกับจิตดวงนั้นอีกต่อไปนะคือคนที่เข้าสู่อริยผลนะเป็นพระอริยะเจ้าชั้นสุดท้ายคือพระอรหันต์ตัดความทุกข์โดยสิ้นเชิงเพราะหมดความยึดมั่นถือมั่นในรูปกายใจของตัวเองรูปนามกายใจนี้ ไม่ติดในรูปไม่ติดในนามธรรม ขันธ์ต่างๆขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณปล่อยวางไปสิ้น รวมทั้งจิตของตัวเองก็ปล่อยวางทิ้งหมดนะไม่มีเจ้าของในสิ่งเหล่านี้ความทุกข์ก็ไม่ปรากฏอีกต่อไปอันนี้เป็นผู้ที่หมดความทุกข์โดยสิ้นเชิง นะการประพฤติธรรมนำความสุขมาให้ด้วยลักษณะเช่นนี้ เราเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังให้มันภาคเพียร เดินให้มันถูกต้องตามธรรม ทุกวันนี้ ธรรมะมีหลากหลายมากมายการฟังธรรมะต้องฟังด้วยความมีสติมีปัญญา ทุกวันนี้ นะเหมือนพ่อแม่ครูอาบาอาจารย์สมัยก่อน ท่านพูด พระอรหันต์บ่มแก๊ส นะชิงสุกก่อนหาม นะอรหันต์บ่มแก๊สเยอะ ทุกวันนี้อรหันต์โซเชียล นะเชียร์กันไป ประพฤติปฏิบัติกัน ไม่รู้แนวไหนกัน นะมีแบบนี้เยอะแยะไปหมด คนที่ฟังธรรมบางทีภูมิธรรมไม่ถึงเราฟังไม่ออก นะไม่รู้ว่าผิดตรงไหนถูกตรงไหนด้วยความศรัทธาก็ทำไป เดินผิดทางมันไม่ไปถึงสุดหรอก นะบางครั้งก็เป็นโวหาร หมดความสงสัยในธรรมได้ธรรมะ สิ่งเหล่านี้ก็พูดแต่ไม่ได้บอกว่าหมดกิเลส คนฟังก็นึกว่าท่านนี่ได้บรรลุธรรมไปแล้ว ธรรมะนั่นคือธรรมชั้นใดล่ะ นะธรรมะแค่ระดับสติธรรม นะหรือเป็นแค่สมาธิธรรมหรือเป็นปัญญาธรรมหรือบรรลุขนาดเป็นอรหันต์การเดิน เพราะบางสำนักก็สอนแค่ ทรงจำ บางที่บางแห่งก็แค่ระดับเจริญสติสมาธิก็ไม่มีแค่รู้เฉยๆแล้วจะไปปล่อยวางอะไรแล้วบอกว่าได้ธรรมะได้ธรรมะคือได้สตินะแต่ไม่ใช่เป็นได้มรรคผลมันคนละเรื่องกัน นะบางครั้งบางคราว ภูมิธรรมของเราวุฒิภาวะทางธรรมเราไม่ถึงเราฟังไม่ออก นะเดินไปก็คือเสียเวลา เราเดินตามพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านทรงมรรคทรงผลตั้งแต่หลวงปู่มั่นลงมา หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่สิมหลวงตามหาบัว นะทุกองค์ทุกท่านท่านเดินมาหมด มีพร้อมทั้งศีล มีการฝึกสติมีฝึกสมาธิ จนจิตสมาธิที่ตั้งมั่นจิตสมาธินี้เอาไปค้นคว้าทางปัญญาต่อเพื่อให้เกิด ความรู้แจ้งเห็นจริงในธาตุขันธ์นี้แล้วเกิดการปล่อยวาง นะทุกวันนี้รู้เฉยๆนี่เยอะมากในคำสอนที่ออกมาสั่งสอนกัน รู้เฉยๆก็แค่สติ นะมันจะไม่มีการทำลายอะไรเลยรู้เฉยๆหยุดคิด นะสิ้นคิดหยุดคิดก็แค่นั้นเองหยุดคิดก็คือแค่ระดับความสงบ ยังไม่ได้เข้าใจความเป็นจริงไม่เข้าไปไถ่ถอนความหลงผิดเกิดขณะจิตที่เกิดการปล่อยวางจริงๆนะไม่ได้ปรากฏขึ้นมามันไม่ใช่การทำลายกิเลสเป็นแค่หยุดชั่วคราวเท่านั้นเองการหยุดคิด หยุดการปรุงแต่งไม่ใช่การทำลายกิเลส เป็นแค่หยุดขณะหนึ่งหยุดพักไม่ให้กิเลสออกมาทำงานหากปล่อยเป็นปกติกิเลสก็ออกมาทำงานเหมือนเดิม นะเป็นแค่ภูมิสมาธิที่มันตั้งมั่นเท่านั้นเองตราบใดที่เราไม่ได้ใช้ปัญญาเข้าไปค้นคว้าเห็นความจริงและปล่อยวางกิเลสยังไม่มีทางหมดไปในจิตใจของเราไม่มีทางหมดไปจากจิตใจของเราอย่างแน่นอน นะต้องใช้ปัญญาเข้าไปคลี่คลายปล่อยวางเป็นขณะไปจิตเห็นความเป็นจริงของร่างกายของอาการจิตหรือแม้แต่ตัวจิตเองปล่อยวางขณะหนึ่งนะเข้าไปสู่ความสงบเมื่อออกมาหลงยึดมั่นถือมั่นเราก็ค้นคว้าพิจารณาปล่อยวางเป็นขณะจนถึงจุดหนึ่งเขาเรียกมรรคสมังคี นะตัวที่เราประพฤติปฏิบัติมาทั้งสมาธิสติปัญญาทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเข้าไปตัด นะความหลงในใจของเรา ขาด นะขาดแล้วมันจะไม่มาเกิดอีก ขาดแล้วขาดเลย นะไม่ใช่เข้าเข้าออกออกยังมีเข้ามีออกอยู่ยังเป็นของเก๊อยู่นะของจริงคือขาดแล้วขาดเลยหมดออกจากใจของเรานั่นคือเรื่องมรรคผลนิพพาน นะให้ทุกๆท่านหมั่นภาคเพียรเดินตามทางเราเดินถูกทางย่อมถึงปลายทางอย่างแน่นอนขอให้เราเป็นผู้ที่มีจิตใจ ที่เข้มแข็งนะมีจิตใจที่ตั้งมั่น ตั้งใจทำนะจะได้ประสบความสำเร็จในทางธรรมกันทุกๆท่าน